เฮ้ย มึงจะอมไข่เข้าไปได้ไงวะ ตัวเล็กนิดเดียวเอง
เอ้ย ไอ้เขมร
เอ้า มึงว่าใครเขมร เดี๋ยวมึงโดนเมียงปัง บ้านที่มึงอยู่ก็กูเป็นคนสร้าง มึงจะเอากับกูใช่ไหม
แล้วมึงคุยอะไรวะไอ้เขมร
เอ้า สันติไม่ใช่ทางออก มึงต้องมาอมไข่กูด้วย เฮ้ย เฮ้ย มึงเอาไงวะ
เอาไงวะ
หยุดก่อนครับหยุดก่อนครับหยุดก่อนครับที่นี่แผ่นดินไทยนะครับ เราไม่มีการเหยียดกันนะครับ
แต่มันว่าผมเขมรนะ ผมไม่ยอม
มันบอกมันสร้างบ้านกู บ้านกูทำมาจากคนไทยแท้
โอ้ย มันรู้ได้ยังไง กูนี่แรงงานต่างด้าว
เราเป็นเพื่อนบ้านกันเราต้องรักกันนะครับ แล้วทำไมกูพูดไม่ชัดวะ
เออไอ้เขมร
โอเค
เขมร
ผมขอโทษ ผมขอโทษ
ขอโทษ
ผมขอโทษ กู้ภัยมาแล้วครับ ไป ไป จริงนะ ใช่ครับ ใจเย็นนะครับ ใจเย็น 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 ใจเย็น
คุณช่วยผมไว้ ขอบคุณครับ โอ้ เฮ้ย คนดูดบุหรี่
สักมวนไหมน้อง
มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ มึงหยุดเดี๋ยวนี้
ขอโทษครับพี่
ทำไมถึงต้องหยุดดูดบุหรี่ครับ
ทำไมพวกเธอต้องดูดบุหรี่อะ
มันฟินน่ะ อยากดูดอีก มันอยาก ร่างกายมันวอน
มันไม่ดี
ขอโทษครับ ผมจะไม่ดูดอีกแล้ว
จำไว้นะครับ ดูดบุหรี่ทำลายปอด รักข้างเดียวตลอดทำลายหัวใจ
เฮ้ย หยุดเดี๋ยวนี้นะ นาย ไอ้นี่มันเป็นผู้ชาย มันคือเจ๊ผม ว้าว มึงมาทำอะไรเนี่ยมึงจะหลอกลวงคนอื่นทำไมวะ
เอา
เจ๊
โลกสมัยนี้มันเปิดกว้างความเท่าเทียมมีอยู่ทุกที่ เป็น LGBT แล้วคิดว่าเป็นอะไร
กูนึกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวได้ก็ไม่ควรทำแบบนี้ไม่ควรหลอกลวงคนอื่น
ฉันนึกว่าเธอเป็นผู้หญิง
อะไร
หนีแล้วหนีแล้ว
มานี่เลย
สาว โอ้ หัวใจ
เพื่อน อย่ามีกิเลสมากไปเพื่อน
เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
มึงกดใจสาวเพื่อนหัวใจคุณวาย
ไม่จริง
เพราะฉะนั้นนะครับ
ฉันแค่
เลิกส่องสาวนะครับ จบดิ